Topic ยอดฮิตเลยนะครับสำหรับช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับก็คือในเรื่องของไฮบริดระบบ hybrid inverter นะครับ ราคาพวกตัวแบตเตอรี่เนี่ยจากสมัยก่อนที่ราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับตอนนี้ราคามันค่อนข้างที่จะมาจับต้องได้บ้างแล้วนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาพูดว่าคนที่ติดตั้งเป็นระบบ on grid ไว้แล้วนะครับแล้วอยากที่จะมาเพิ่มเป็นระบบ hybrid inverter เนี่ยมันทำได้ไหมนะครับรวมถึงคนที่ติดตั้งเป็นระบบไมโครอินเวอร์เตอร์เดิมนะครับที่เป็นพวกระบบ on grid พวกนี้สามารถที่จะมาเพิ่มระบบเป็นไฮบริดได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ แบตเตอรี่แล้วกันนะครับ แบตเตอรี่เมื่อกี้ที่เราพูดถึงตอนต้นคลิปครับเราพูดว่าแบตเตอรี่แบบไหนที่มันจะมาใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ได้ดีนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าแบตเตอรี่เนี่ยจริงๆมันมีด้วยกัน3แบบนะครับที่เราพบเห็นกันมาตั้งนานมาแล้วนะครับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะตะกั่วกรดนี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบรถยนต์ที่ใช้นะครับแบตลูกเล็กบ้างแบตลูกกลางบ้างนะครับซึ่งแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเนี่ยมันก็จะมีแบบแบตเจลนะครับ แบตน้ำนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นแบตน้ำใช่ไหมต้องเติมน้ำกลั่นลงไปนะครับแต่ว่ายุคใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบตแห้งละแบตแห้งก็จะเป็นแบบเจลนะครับข้างในก็ จะไม่ได้มีน้ำอะไรก็อยู่นานไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเยอะนะครับ ส่วนแบบที่2เนี่ยเราจะเรียกว่าแบตเตอรี่แบบที่มันมี base เป็นลิเธียม นะครับแบตเตอรี่ที่มันมี base เป็นลิเธียมเนี่ยมันจะมี2แบบด้วยกันแล้วนะครับก็คือจะเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับหรือเราเรียกตัวย่อว่า LFP กับอันที่2เนี่ยมันคือลิเธียม NMC นะครับก็จะเป็น แบตเตอรี่อีกรูปแบบหนึ่งของลิเธียม base แล้วกันนะครับซึ่งทั้ง2แบบเนี่ยมันมีการใช้กันแบบแพร่หลายมากๆในตอนนี้นะฮะ ถามว่าทั้ง2แบบนี้มันต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวอธิบายให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตเนี่ยจริงๆมันเป็นแบตเตอรี่ที่ มันมีอายุการใช้งานเยอะนะครับยาวนานมากกว่าแบตเตอรี่ NMC นะครับเดี๋ยวผมจริงๆผมทำตารางเปรียบเทียบมานะ เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่า ถ้าเรามาดูในเรื่องของ ประสิทธิภาพแบตเตอรี่แต่ละรูปด้านกันเลยนะครับ ตัวแรงดันไฟฟ้าของตัวแบตเตอรี่เนี่ยถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกันระหว่าง LFP กับ NMC เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า NMC เนี่ยเขาจะมีแรงดันไฟฟ้าต่อเซลล์ที่สูงกว่าหน่อยนึงนะครับ อยู่ประมาณ 3.7 โวลต์ต่อเซลล์นะครับส่วน LFP เนี่ยอยู่ประมาณ 3.2 โวลต์นะครับ ในเรื่องของ ความจุพลังงานนะครับต่อแบตลูกหนึ่ง นะครับตัว NMC เนี่ยมันจะมีความจุพลังงานที่มากกว่า LFP นะครับ เพราะว่า LFP เนี่ยเนื่องจากว่าลิเธียมไอออนฟอสเฟตเนี่ยความจุพลังงานทั้งต่อลูกแล้วก็ทั้งต่อน้ำหนักเนี่ยมันจะมีข้อด้อยตรงนี้แหละที่มันอาจจะได้พลังงานเก็บกักเก็บไม่เท่า NMC เพราะฉะนั้นแล้ว อย่างพวกรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนะครับที่เขาเป็นรถไฟฟ้า EV เพียวๆเนี่ยเขาเลยเริ่มเปลี่ยนโฉมจากแบตเตอรี่ LFP เนี่ยให้เป็น NMC แทนนะครับเพราะว่าแชสซีเนี่ยเวลาที่เราใส่แบตเตอรี่ลงไปตรง base รถยนต์นะครับมันจะได้ไม่ต้องไปเปลืองพื้นที่ค่อนข้างเยอะ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการชาร์จ discharge นะครับการชาร์จเนี่ยมันมีความแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถึงแม้ว่าความจุของแบตเตอรี่ของ LFP เนี่ยมันจะน้อยกว่าแต่ว่าการชาร์จกับ discharge เนี่ย LFP มันจะได้ไวกว่า นะครับ จริงๆแล้วการชาร์จ discharge เนี่ยเขาจะพูดเป็นแบบเป็นตัว C นะครับก็คือ กี่เท่ากี่เท่าอะไรประมาณนี้นะอย่างสมมติว่า แบตเตอรี่ LFP เนี่ยเขาบอกว่าสเปคกลางๆเนี่ยมันจะมีการ discharge ได้อยู่มา 30C นะครับหมายความว่ามันสามารถคลายได้ประมาณ30 เท่าเลยของตัวความจุแบตเตอรี่ที่เป็น mAh นะครับ ส่วนการชาร์จเนี่ยจะได้ประมาณ 10 เท่านะครับแต่ก็อาจจะได้แบบช่วงสั้นๆเนี่ยเพราะว่าถ้า 10 เท่าเนี่ยมันก็จะเต็มเร็วแล้วมันก็จะไม่ต้องไปรอเวลาการชาร์จอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็น NMC เนี่ยมันจะค่อนข้างนานหน่อยก็คือถ้า discharge อ่ะมันจะอยู่ประมาณสัก 2C ก็คือ 2 เท่านะครับแต่ถ้าเป็นการชาร์จเข้าแบตเนี่ยมันจะค่อนข้างนานเลยอยู่ประมาณสัก 0.5C นะครับก็ หาร2นะครับสมมติว่าแบต100 mAh ก็ได้แค่ 50 mAh อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนพูดถึงเรื่องของ Life Cycle นะครับ Life Cycle เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า เวลาที่เรา นับอายุการใช้งานของพวกการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมี cycle นะครับ cycle หนึ่งของแบตเตอรี่เนี่ยก็คือสมมติว่าเรามีแบตเตอรี่ที่มันอยู่ที่ 0% ใช่ไหมครับ0ไป100แล้วก็ใช้จาก100มาหา0เนี่ยอันนี้เรานับเป็น1 cycle สมมติว่าโทรศัพท์มือถือเหมือนกันเรา ชาร์จแล้วใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีการหมุน cycle ของแบตเตอรี่อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า cycle เนี้ยมันเลยจะบอกว่ามันจะมีในเรื่องของ DOD มาเกี่ยวข้อง DOD เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษมันมาจากคำว่า depth of discharge นะครับหมายความว่าความลึกสุดๆแล้วที่มันจะให้แบตเตอรี่เนี่ยมันมีการใช้งานมา อย่างแบตเตอรี่ถ้าเป็นลิเธียม base เนี่ยมันจะบอกว่า ความลึกของการคายประจุเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 80-90% นะครับสมมติว่า แบตเตอรี่100 mAh ถ้าหากว่า DOD ประมาณสัก 90% เนี่ยมันก็จะได้ที่ประมาณสัก 90 mAh นะครับสมมติว่า 80% ก็ได้แค่ประมาณ 80 mAh ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ย อย่างสเปคตรงนี้กลางๆเนี่ยเขาเลยบอกว่าเขากำกับไว้อยู่ที่ประมาณสัก 80% DOD ซึ่งก็โอเคอ่ะมันก็ไม่ได้น้อยไปไม่ได้มากไปนะครับ ทีเนี้ยถ้าหากว่า LFP ที่ใช้ประมาณสัก 80% DOD เนี่ยของเขาบอกว่า cycle มันจะได้ประมาณสัก 3,000 cycle ขึ้นไป แต่มันจะมีแบตเตอรี่ที่เรามาทำขายตอนนี้ที่ทั่วไปเลยนะครับ ที่ผ่านพวกมาตรฐาน UL IEC เนี่ย มันก็จะได้อยู่ประมาณสัก 6,000 cycle ขึ้นนะ บางรุ่นก็ 8,000 cycle นะครับ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ NMC เนี่ยเขาบอกว่า cycle เนี่ยมันจะน้อยกว่าเดิมนะครับ น้อยกว่า LFP เยอะอยู่ก็อยู่มาสัก1,000 cycle ถึง 2,000 cycle ประมาณนี้นะ ก็ต้องไปดูครับว่า NMC เนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบที่เป็น compact size ที่ติดตั้งตาม โซลาร์เซลล์บ้านทั่วไปเนี่ยเขาจะยังไม่ได้เอาแบตเตอรี่ NMC มาเป็น เขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจติดตั้งแบบ slim case นะครับ ยังเป็น LFP อยู่ ส่วนถ้าพูดถึงในเรื่องของ calendar life นะครับ ก็คือเป็นปีที่ใช้ได้เนี่ย เขาจะนับเป็นปีถูกไหม ถ้าเป็น LFP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก8ถึง10 ปีนะครับ ก็จริงๆก็ถ้าเอาตาม warranty ของพวกผู้ผลิตที่เขาเคลมว่าแบตเตอรี่เขาอยู่ได้กี่ปีเนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อย่างแบตเตอรี่บางรุ่นบางค่ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 ปีรับประกันนะครับ บางค่ายก็ 10 ปีรับประกันเลยก็แล้วแต่ทางผู้ผลิตนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น NMC เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 ปีนะครับ ก็อาจจะต้องมีการ turn over เปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับ อีกเรื่องนึงเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่เนี่ยก็คือในเรื่องของ thermal runaway คำว่า thermal runaway เนี่ยมันหมายความว่าการปล่อยความร้อนนะครับ การที่แบตเตอรี่มันเกิดความร้อนจนแบบแบตเตอรี่พังอ่ะเอาง่ายๆก็คือแบตเตอรี่บวมแล้วก็เพลิงไหม้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องเป็นความร้อนที่มันปล่อยออกมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างจริงๆแบต LFP เนี่ยเขาบอกเลยว่า thermal runaway ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 210 องศา นะครับ ถ้าเป็น NMC เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 องศานะครับ ตัวนี้สำคัญตรงที่ว่า LFP เนี่ยเขาจะเคลมว่าของเขาเนี่ยมันมีการ safety ของแบตเตอรี่มากกว่า นะครับ การเกิด thermal runaway ของแบตเตอรี่ LFP เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้ยากนะครับ เพราะว่าจริงๆ เรื่องนี้มันต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของ LFP นะที่ มันจะมีความนิ่งในเรื่องของการเกิดเพลิงร้อนได้ ยากนะครับ แล้วก็มีการใช้ พลังงานในแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ stable แล้วก็ไม่มีค่าสูญเสียความร้อนมากเท่ากับ NMC นะครับ NMC เนี่ยจริงๆต้องบอกกันเลยว่าช่วงหลังเนี่ยทางระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยที่มีการ ใช้แบตเตอรี่ NMC เนี่ยก็มีเยอะขึ้นมากๆนะครับ แต่ว่า แบตเตอรี่ NMC เนี่ยจริงๆต้องบอกกันเลยว่า ความปลอดภัยในส่วนหนึ่งของแบตเตอรี่เนี่ยมันมาจากเรื่องการสื่อสารคุยกันนะระหว่างตัวแบตเตอรี่กับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าหากว่าอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่เนี่ยมันสามารถคุยกันรู้เรื่องได้ เช่น มีการจูนระบบให้มันเข้าใจกันว่า ตอนนี้แบตเตอรี่มันจะเต็มหรือยัง หรือว่ามันจะยังไม่เต็ม นะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งไว้ หรือว่า เป็นการชาร์จด้วยไฟบ้านเข้ามาเนี่ย มันไม่สนใจหรอกครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นยังไง สิ่งที่มันสนใจและมันรับรู้ได้ก็คือเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่หรือว่าแรงดันไฟฟ้าของแบตเตอรี่ในตัวแพ็กเกจแบตเนี่ยมันเต็มหรือยัง นะครับถ้ามันอ่านกันขาดว่ามันเต็มแล้วแหละพอแล้วนะไม่ต้องชาร์จแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการ overcharge เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่มันมีความเสี่ยงที่สุดเลยนะครับในการเกิด ข้อเสี่ยงในการเกิดเพลิงไหม้แบตเตอรี่เนี่ยก็คือการเกิด overcharge นะครับพอเป็นการเกิด overcharge เนี่ยมันจะเกิดความร้อนที่มันอาจจะสะสมในแบตเตอรี่ แล้วก็จะเกิดการ เพลิงไหม้ขึ้นมาได้ในที่สุดนะครับ สิ่งที่มันจะเป็นตัวจูนของแบตเตอรี่ได้อะมันจะมี 2 แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าตัว BMS นะฮะ BMS เนี่ยมันก็เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษนะครับ มาจากคำว่า Battery Management System มันจะเป็นตัวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะฮะที่มันเอาไว้ wiring เข้ากับตัวเซลล์ของแบตเตอรี่ BMS เนี่ยมันก็จะเลือกแล้วแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยของเราเนี่ยเรามีกี่เซลล์ แต่ถ้าหากว่าเราซื้อแบตเตอรี่ติดตั้งแบบที่มันเป็นตัวแพ็กเกจจากผู้ผลิตเลยเนี่ย อันนี้ไม่ต้องสนใจ BMS เลยฮะ เพราะว่าของเขาเนี่ยมันจะมีตัวที่มันดีกว่า BMS ก็คือเป็นตัวพอร์ตสื่อสาร เรียกว่าพอร์ต CAN นะครับ พอร์ต CAN เนี่ยมันจะเป็นพอร์ตที่ ถ้าหากว่า พี่ๆท่านไหนมีความรู้ในเรื่องของการจูนรถอะจูนกล่องรถอะฮะแต่งรถอะ มันจะใช้กล่อง ECU กันถูกไหมฮะ และตัวการสื่อสารจูนกันเนี่ยเราจะใช้พอร์ตเดียวกันเรียกว่าพอร์ต CAN นะครับ ทีนี้พูดถึง BMS เนี่ย BMS เนี่ยพอมันไปอ่านเซลล์ของแต่ละเซลล์ในแบตเตอรี่ว่ามันมีแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่กันบ้างเนี่ย ตัวมันเองมันจะทำตัวให้เป็น balance แบตทุกก้อนให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลของตัว voltage ของแบตเตอรี่เนี่ยไปที่ตัว Inverter Hybrid Inverter เนี่ยมันก็จะรับรู้แล้วนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันใกล้เต็มหรือยัง หรือว่ายังไม่ใกล้เต็มนะครับด้วยการอ่านค่าโวลต์นะฮะซึ่งเราก็ต้องไปเซตหน่อยว่าเอ้ยโวลต์เท่าไหร่ถึงจะพอชาร์จแล้ว หรือว่าโวลต์เท่าไหร่ที่แบตเตอรี่มันต้องตัดการทำงานนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวการสื่อสารเนี่ยมันจะรับรู้ได้ด้วย ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ อีกอันนึงที่ใช้แล้วตอนนี้ก็อาจจะใช้ น้อยลงมาหน่อยนะครับ ก็คือคำว่า active balance active balance เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันใช้คู่กับตัวแบตเตอรี่นะครับ active balance มันเอาไว้ทำอะไร สมมติว่าแบตเตอรี่ที่มันอยู่ใน shelf อ่ะมันมีหลายๆเซลล์ active balance เนี่ยมันจะทำให้ตัวเซลล์ทุกเซลล์ของแบตนะครับมีโวลต์เท่าๆกัน เพื่อไม่ให้ตัวหนึ่งเนี่ยมีโวลต์ที่ตกลงมาเกินไป หรือว่ามีบางตัวที่โวลต์สูงกว่าตัวเพื่อนๆมันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อสร้างความปลอดภัยให้มันมากขึ้น นะฮะ นะครับแล้วก็พูดถึงตอนต้นเนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของแบตเตอรี่แบบไอ้ deep gel นะครับหรือว่าแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรด ก็จริงๆมันก็ใช้น้อยลงนะครับแต่ว่าจะมีเหมือนบางคนก็ยังใช้อยู่นะก็ไปใช้แบบแบตเตอรี่รถยนต์ที่ รีไซเคิลมาใช้ใหม่นะครับ จริงๆพวกแบตเตอรี่รถยนต์น่ะมันใช้ได้ดีนะครับเพราะว่า พี่ๆช่างบางคนเขาจะมีเทคนิคในการแบบปลุกชีพแบตขึ้นมาได้นะครับก็อาจจะมีวิธีอาจจะมีเครื่องนะครับในการไปแบบ ปลุกแบตขึ้นมาทำงานได้ใหม่แต่ก็จะมีวิธีดูนะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันไม่ควรที่จะเอามาใช้ใหม่แล้วหรือยังนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่บางรุ่นเนี่ยมันหรือว่าบางอันนะมันก็เก่าเกินไปที่จะมาใช้ได้ นะครับก็ ถามว่าควรไหม มันคือจริงๆมันราคามันก็ถูกอะแต่ว่าถ้าจะเอาแบบ safe safe หน่อยก็ผมว่าไปลิเธียม base ดีกว่านะครับก็เรื่องแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์ก็จะประมาณนี้นะฮะ